ฤดูฝนของใครเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่สำหรับฤดูฝนของชาว Enduro มันคือที่สุดแห่งการผจญภัย วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี พิชิตเขาตำแยฤดูฝน การเดินทางจากกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้ยากนะครับผมวิ่งมาทางเส้นสุพรรณบุรีนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่ คาวาซากิศรีประจันวัฒนยนต์หรือว่าคาวาอี้สุพรรณนะครับผมทำไมต้องเป็นที่นี่ เพราะว่าที่นี่คือที่เดียวในประเทศไทยที่จำหน่ายรถคาวาซากิตระกูล KX หรือว่ารถทั้งหมดของสายฝุ่นนะครับผมนี่นะครับผมพี่ออนของเราคนสวยของเรานะครับผมไม่ใช่สวยอย่างเดียวเก่งด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ อื ม ขอบคุณค่ะ
ทีนี้ พี่
ค่ะ
โอ้โหพูดแล้วขนลุกอ่ะที่นี่คือคลังแสงสายฝุ่น
จริง
เหมืองทอง
จริง จริง
คือตอนนี้คือเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่จำหน่ายรถตระกูลล้อหนามทั้งหมดของคาวา
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ KX
ใช่ค่ะ ใช่
รถแข่ง
ใช่ค่ะ
มีตัวไหนบ้างอะ KX อะ
Enduro Motocross มีคำว่า KX ใช่ไหมคะ ถ้าตอนนี้ KX จะเหลือแค่ KX 250 ปี21 อย่างเดียวค่ะ
อืม
เพราะตัว 65 กับ 85 คาวาเลิกนำเข้าแล้ว
อ๋อโอ้ยเสียดาย
แต่ อยากขายมาก อยากขายมากลูกค้าถามถึงทุกวันเลยค่ะ
ยังมีคนถามอยู่ยังมีคนถามหาอยู่ 85 Mountain Bike
ใช่ค่ะทุกวันเลยค่ะ ใช่
จำหน่ายด้วยเหรอพี่
พี่ออสค่ะ
อ่า
ได้รับเกียรติค่ะจากสอง dealer ในประเทศไทยค่ะที่ได้มาออกรายการใช่ค่ะ
ที่จำหน่ายตัวนี้โอ้โห มีครบตั้งแต่รถเครื่องยันจักรยานนะครับผมที่นี่แล้วก็
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะตอนนี้รถ มันขาดตลาดอยู่ไม่ใช่เหรอพี่มีเยอะไหมอ่ะมีคนทั้งคนสนใจอ่ะ
เยอะ เยอะมากพาไปดูป่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
เออเยอะมากสต็อกเยอะมากใช่
อยู่ที่นี่เหรอ เอาขอชวนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ใช่โรงงานคาวา
โอ้ย แม่เจ้า โอ้ย
แต่
โอ้ย โอ้ยพี่
เชิญค่ะ
สีเขียวละลานตาโอ้ย 230R นี่ตัว R ชัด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 ๆ
ใช่
300R โอ้ย KX 250 มีเป็นตับเลยครับพี่น้องโอ้โหย ไม่ต้องห่วงแล้วทีนี้หน้าปลายฝนต้นหนาวปีนี้สนุกแน่นอนนะครับผม ต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้าง
อยากจะ รถไม่มีไฟหน้าจริงๆแล้วนะคะไม่สามารถจดทะเบียนได้ค่ะเพราะฉะนั้นไฟแนนซ์ก็ไม่จัด แต่เราจัดให้เป็นบางกรณีค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่มีใบประกอบการนะคะมีธุรกิจตัวเองมีใบประกอบการแล้วก็เครดิตดีไม่ติดบูโรค่ะเราให้ลูกค้าดาวได้นะคะแต่เริ่มต้นดาวของเราคือ 50%ค่ะ
เดี๋ยวพี่กำลังพูดถึงตัว KX เหรอ
พูดถึง KX ก็ได้หรือ KLX ที่มีไฟหน้าก็ได้
เฮ้ ยรถสูตรผ่อนได้
ใช่
รถสูตรผ่อนได้
ใไม่มีไฟหน้าอย่างที่บอกนะคะบางกรณีค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่มีทะเบียนพาณิชย์และเครดิตดีไม่ติดบูโรดาวเริ่มต้น
โอ้ย
50%ค่ะ
ถ้าคุณมีคุณสมบัติคร่าวๆประมาณนี้
อืม
ที่เหลือมาคุยกันที่นี่ตัวธรรมดาก็จำหน่ายอยู่
บาง ใช่บางครั้งนะคะถ้าลูกค้าอยากทำเรื่องอยากได้รถเลยเราเอารถขึ้นรถไปให้ลูกค้าเลยทำเรื่องปุ๊บส่งรถให้ได้ทันทีค่ะเราขายทุกอย่างนะคะ
โอ้โห รวมถึงบิ๊กไบค์ด้วยเพราะว่าที่นี่คือคาวาซากิเกรด
ใช่
A
ใช่
ก็คือขายตั้งแต่ตัวท็อปสุดเลย
แรงเอ
คือทีเนี้ยกิจกรรมของอันนี้อยู่สุพรรณใช่ไหมทีเนี้ยลูกค้าอย่างลูกค้าที่อื่นเจ้าอื่นเนี่ยทำยังไงอ่ะ
อืม ค่ะ อยากได้ลูกค้าลองดูเสื้อที่คุณแม็กซ์นะคะ
แบโอ้โหอย่างสวย
ไม่ว่าลูกค้าเจอคาวาอันนี้ที่ไหนลูกค้ามีเพื่อนได้ทุกที่ค่ะทุกจังหวัดจะต้องเห็นเสื้อของเราค่ะ
อ๋อ
เห็นเสื้อของเราจริงๆลูกค้าอยากจะถ้าถามนะคะผมอยู่แถวนี้ผมอยากมีกลุ่มลูกค้าทักมาเลยนะเดี๋ยวเราหาเพื่อนให้ค่ะ
อ๋อ
หากลุ่มให้ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ไม่ต้องกังวล
สุดยอดหากลุ่มให้ขี่ด้วยดูแลรถให้อย่างดีดูแลคนให้ด้วย
ไม่ต้องกังวลเลย ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วรถพวกนี้นะคะไม่ต้องกลัวว่าเราไม่รับประกันนะคะ6 เดือนนะคะรับประกันให้ค่ะ
โอ้โห
มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราจัดการให้ค่ะ
ทีนี้ ซื้อรถละ
อืม
เรื่องอะไรอะพี่
อะไรinbox มาโทรมาสั่งได้เลยเราส่ง EMS ให้ค่ะ
โอ้อะไรดีครบ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เรียกว่ามาจบครบที่เดียว
ใช่
ศรีประจันวัฒนยนต์หรือว่าคาวาอี้สุพรรณนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวก็ติดต่อตามนี้เลยแน่ตามนี้เลยนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ได้เลย ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมาลุยด้วยกันรวมถึงตัวจักรยานด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากอ่ะสุดยอดมากอ่ะ
จักรยานด้วย ค่ะ
เอางี้ดีกว่าเมื่อกี้ เฮียหนุ่มบอกว่า พี่ออนเป็นคนที่สปอร์ตมาก
<laughs>
เป็นคนที่ใจดีแล้วก็สปอร์ตมากเอางี้ดีกว่าพี่
ค่ะ อืม
สมมุติว่าเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วสนใจรถศรีประจัน
ค่ะ อืม
มีแคมเปญพิเศษให้เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ไหม
ส่งฟรี
เอ้ย
ส่งฟรีเอาไปเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครสนใจ
อืม
แคปคลิปนี้แล้วส่งมาบอกว่าดูจากรายการนี้นะครับผม
ค่ะ
แล้วทักเข้ามาเอารถรุ่นไหน ทางนี้ส่งให้
ส่งให้ฟรีไม่ถึง24ชั่วโมงคุณได้รับรถทันทีค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากโอเคครับผมถ้าเราได้รถแล้วกันเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าเส้นทางวันนี้จะเป็นเส้นทางบ้านไร่อุทัยธานีรับรองว่าสนุกแน่นอนไปชมกันครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของเราอยู่ที่บ้านไร่ท้ายเขื่อนอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเราตื่นมาด้วยบรรยากาศขมุกขมัวจากฟ้าฝนที่คะนองมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมรู้สึกดีใจอย่างมากที่ได้เห็นท้องฟ้าและก็ฝนโปรยปลายลงมาแบบนี้เพราะว่าวันนี้เราจะสนุกกันได้อย่างเต็มที่แต่ก่อนอื่นก็คงต้องหาอะไรรองท้องกันซะก่อน วิถี Enduro นะครับผมเติมพลังกันก่อนตอนเช้า กับร้าน อาหารตามสั่ง ตามในหมู่บ้านนี่แหละบอกเลยไปเจอที่เด็ดๆบางที่นี่อร่อยมากนะครับผมอย่างอันนี้ก็ กะเพราหมูสับไข่ดาวตอนเช้าแล้วก็ตามธรรมเนียมใส่ห่อไปเพราะเดี๋ยวเราจะไปกินกันในป่า มีน้ำซุปมาให้ด้วย พี่พันธ์นะครับผมเจ้าของบ้านไร่ท้ายเขื่อนนะครับผมเป็นผู้นำทางของเราจากฟรีรันจากทางอำเภอด่านช้างไปจนถึงอำเภอบ้านไร่นะครับผมโดยใช้เส้นทางลัดก็ทำให้เราได้พอวอร์มร่างกายกันไปพอสมควรเหมือนกัน ฐานแรกที่เรามาถึงอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีนะครับผมเราก็ได้ทำการขึ้นที่นี่ก่อนเลยครับผมที่แรกที่เขาบันไดหินนะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้นี่เล่นเอาเมื่อยตัวพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหินตรงนี้นี่ค่อนข้างจะลื่นนะครับผมแล้วก็ปนกับทางดินทรายเข้าไปด้วยทำให้ค่อนข้างจะ control ได้ยากพอสมควรนะครับ หลุดจากทางบันไดหินเราก็จะเข้าสู่ในช่วงของป่าไผ่นะครับแล้วก็ช่วงนี้นี่เป็นอะไรที่สมบูรณ์มากๆเพราะว่าทั้งต้นไผ่ล้มลงมาทั้งเถาวัลย์ดึงลงมานะครับผมเรียกว่ามุดกันมากกว่า10 ครั้งได้นะสำหรับเส้นทางนี้เมื่อยคออยู่เหมือนกันนะครับผมสลับจากมุดลงไปแล้วก็ยังต้องมาเจอลำธารด้านล่างซึ่งมันเป็นน้ำฝนนะปกติมันไม่ได้เป็นลำธารมันเป็นน้ำฝนที่ไหลลงมานะครับผมแต่ข้อดีของมันก็คือวันนี้เราขี่กันโดยที่มันไม่ร้อนนะครับผมแต่บางช่วงมันก็จะเละอย่างเนี้ยเป็นโคลนลงไปเลย ชอบที่สุดก็คือตรงที่เป็นลำธารแล้วเราก็ต้องลอดไม้ไผ่ลงไปด้วยอันเนี้ย เอ้ยมันสวยอ่ะมันมีเสน่ห์ดีอ่ะแล้วน้ำใสมากเลยนะ วิ่งกันไปยาวๆเลยนะครับผมสำหรับทางนี้นะครับทั้งเละทั้งลื่นแล้วก็เป็นโคลนแต่ก็ มากับยาง Bridgestone Battlax ไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับผม Battlax Cross X30 เอาอยู่แน่นอนสำหรับทางโคลนแบบนี้ รถ Kawasaki KLX 230 Standard ของผมรถเดิมๆนะครับผมไม่ต้องห่วงทางอย่างนี้สามารถผ่านได้สบายแน่นอนเพราะกำลังเครื่องมันไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับเรียกว่าพอดีคำกำลังอร่อย เอา140ทำไมติดอย่างนั้นล่ะเนี่ย พักกลางวัน นะครับกันที่วังกินรีตอนนี้ออกมาแล้วจากเอสแรก แล้วก็ ริมลำธารช่วงนี้ก็จะน้ำเยอะหน่อยเป็นช่วงหน้าฝน มานั่งกินข้าว กะเพราที่ซื้อจากเมื่อเช้า อยู่กันง่ายๆครับสบายๆ Enduro แล้วก็โดยเฉพาะสถานการณ์ช่วงนี้ด้วยนะครับพยายามปลีกวิเวกไว้ดีกว่า <laughs> พยายามปลีกวิเวกไว้ดีกว่านะครับผมเข้าชุมชนให้น้อย เราก็ไม่รู้ว่าเราเสี่ยงหรือเปล่า นะครับจะได้ไม่เป็นภาระกับคนอื่นเขา กินข้าวกัน กะเพรา หลังพักทานอาหารกลางวันเสร็จเราก็ฟรีรันกันต่อนะครับผมกับทางสาดยาวๆที่มีหลุมบ่อดักอยู่หลายช่วง อันนี้ต้องระวัง ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับผมจุดหมายของเราเขาตำแยนะครับผมและจังหวะดีมากเพราะตอนที่เรามาถึงนั้นฝนได้เทกระหน่ำลงมานะครับผมทำให้เส้นทางที่ขึ้นนั้นเนี่ยกลายเป็นน้ำตกทันที เพิ่มความสนุกเร้าใจในการขับขี่นะครับผม นอกจากที่จะต้องไต่หินขึ้นไปแล้วด้านล่างก็ยังเป็นโคลนอีกด้วย ต้องขอบคุณโช้คอัพเทคนิคนะครับผมด้านหน้าด้านหลังนะครับที่ทำให้ทางแบบนี้เนี่ยกลายเป็นทางเรียบธรรมดาสบายสำหรับรถของผมนะครับ <laughs> ภาพจากในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นเลนส์วายจากกล้อง GoPro นะครับผมแต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นทางขึ้นที่ค่อนข้างจะชันมากนะครับผมแล้วก็ทางโคตรลื่นเลยครับพี่น้อง เราวิ่งอย่างนี้อยู่หลายกิโลนะครับผมสำหรับทางลื่นๆสลับกับหินสลับกับโคลนแล้วก็สลับกับน้ำปนวนเวียนอยู่อย่างนี้จนเหมือนกับว่าเฮ้ยนี่กำลังอยู่ในเขาวงกตอยู่หรือเปล่าแต่ความเป็นจริงคือ เรากำลังเข้าป่าลึกเข้าไปเรื่อยๆครับ จนในที่สุดเราก็มาจุดในสุดของป่านะครับผมตรงนี้ฝนยังไม่ตกนะครับผมแต่ทางนั้นลื่นเป็นดินหนังหมูเลยครับผม สำหรับใครที่อยากจะฝึกฝีมือกับทางลื่นๆเป็นโคลนเละๆแล้วก็อากาศไม่ร้อนบรรยากาศดีๆไม่ถึงกับชันมากนะครับผมแนะนำเลยเขาตำแยอุทัยธานีต้องมาลอง รับรองว่าคุณได้เล่นโคลนแบบสนุกเต็มอิ่มแน่นอนครับ
ว้าว โอเค นั่นแน่แน่แน่หาข้ออ้างล้มหน้ากล้องเนี่ยผมว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้ล้ม เอ้ย
ตรงนี้นะครับผมเป็นทางลงเขายาวๆ ดิ่งๆเลยกับพื้นมันๆเราก็ดับเครื่องลงเลย ติดเครื่องไม่มีผลละ ดับเครื่องลงปลอดภัยกว่าอุ่นใจกว่า สำหรับใครที่สนใจเส้นทางนี้นะครับผมสามารถติดต่อได้กับกลุ่ม Enduro บ้านไร่นะครับผมกลุ่มเจ้าถิ่นของที่นี่นะครับฝากไว้นิดนึงอย่าลืมว่าไปไหนมาไหนผ่านทางเจ้าถิ่นดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วก็ช่วยกันดูแลทั้งเรื่องของความสะอาดนะครับผมแล้วก็ความปลอดภัยกับชุมชนด้วยนะครับผม รับรองเลยว่านี่จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งสำหรับชาว Enduro ที่ สนุกเร้าใจแน่นอนครับ โอ้โห